คอยล์เย็นทำงานปกติสั่งให้ข้างนอกทำงานตามเนี่ยแต่ทีนี้ข้างนอกผิดปกติอยู่ตอนนี้ทำงานแล้วก็ตัดไปคอยล์ร้อนเป็นตัวนี้ อาร์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เอ ฝนตกครับเอาเข้าไปคอมเพรสเซอร์เดินแล้วก็ตัดไปแม็กสั่งตัดจากเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ต่างๆที่มันวัดได้นะครับข้างนอกจะเป็น fix speed ก็จริงแต่เปิดปิดน้ำยาและฉีดน้ำยาด้วยหัวฉีดที่เป็นหัวฉีดไฟฟ้านะปรากฏว่ารั่วสองข้างนี้ก็เป็นข้างเดียวกันคือ low เหมือนกันครับเพราะว่าผ่านการฉีดแล้วแรงดันที่ได้ครับเกือบเท่าศูนย์เลยคอยล์เย็นไม่เจอรื้อมาฝั่งโน้นแล้วไม่เจอแฟร์ใต้เครื่องยังไม่ได้รื้อสอนไม่เจอ service ไม่เจอเหลือท่อกับแผงคอยล์ร้อนแฟร์นอกก็ไม่เจอแฟร์ในยังไม่ได้หาแต่แห้งดีเพราะมันห่อผ้าสำลีไว้เจอแล้วโอ้โหหางในเรือแทบตายไม่ได้ยินเสียงนะอันนี้ยังไม่ได้ลงน้ำยาอาคมบอกแล้วพี่ชอบหูดีทั้งฟี่ๆแถวนี้อัดมาสามร้อยตอนนี้ลงน้ำสไลด์อาคมโอ้ออกชัดเจนครับโค้งนี้เป็นไหนหาแทบตายข้างในแม่งเรือจนเละตอนนี้เชื่อมไปแล้วอัดในโตมาสามร้อยพี่ได้เพื่อจะเช็คว่าอยู่ไม่อยู่นะครับโอเคครับปิดเกมเปลี่ยนน้ำยาเป็น อาร์ สามสิบสอง ครับน้ำไหลอย่างนี้เลยโอ้เย็นดีแท้ก่อนตะวันจะตกดินส่งงานประกอบถอน